ทีมมีธนาชาติสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณลูกค้าต้องการรับบริการด้านใดคะ
เอ่ออยากมาสมัครบัตรเครดิตค่ะ
อ๋อบัตรเครดิตนะคะ ก่อนอื่นดิฉันขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะคะ ดิฉันกนกอรกะทางนะคะ
ค่ะ
ของคุณลูกค้ามีทราบตัวบัตรเครดิตหรือว่าได้ดูทราบรายละเอียดจากที่ไหนหรือเปล่าคะ
อ๋อ เห็นจากโฆษณาในโทรศัพท์
อ๋อจากโฆษณาในโทรศัพท์นะคะคุณลูกค้า
วอโฆษณา
ในส่วนของคุณลูกค้านี้อ่าก่อนอื่นขออนุญาตบัตรประชาชนก่อนนะคะคุณลูกค้า
ค่ะอืม
เพื่อตรวจสอบดูรายละเอียดนะคะ
ค่ะ
อาของคุณลูกค้านะคะ
อืม
คุณจุไลรัตน์เวียงจันทร์นะคะอายุ
ค่ะ
สามสิบห้า ปีนะคะ
ค่ะ
ตรงนี้ของคุณลูกค้าอ่าเบอร์โทรเบอร์เดิมไหมคะ ใช้เบอร์เดิมไหม
อ่าเบอร์เดิมค่ะ
อ๋อศูนย์แปดห้าเจ็ดแปดเก้าสี่สามสองศูนย์นะคะ
ค่ะ
ตรงนี้ของคุณลูกค้าเงินเดือนผ่านธนาคารหรือว่า
ผ่าน ที เอ็ม บี ค่ะ
อ๋อผ่านที เอ็ม บี เลยนะคะ เงินเดือนอยู่ที่เท่าไหร่คะคุณลูกค้า
หมื่นห้าค่ะ
หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปนะคะ ตรงนี้วัตถุประสงค์ของคุณลูกค้าที่เกี่ยวกับบัตรเครดิตของคุณลูกค้าต้องไปใช้ในอ่าประเภทไหนคะของคุณ
อ่าก็กดกดเงินสดอยากได้แบบว่ากดอย่างไม่มีค่าธรรมเนียมไม่มีอะไรพวกนี้
อืม กดอยากได้แบบที่ไม่มีค่าธรรมเนียมนะคะคุณลูก่ค้าโอเคเดี๋ยวถ้ายังไงกนกอรขออนุญาตแนะนำนะคะ
ใช ค่ะ
อ่าก่อนอื่นแจ้งสี่สิบขั้นพื้นฐานก่อนนะคะคุณลูกค้าสำหรับสี่สิบอ่าขั้นพื้นฐานก็จะมีหนึ่งสิทธิที่คุณสิทธิที่จะได้รับข้อมูลอย่างถูกต้องนะคะสองสิทธิที่จะได้เลือกซื้อผลิตภัณฑ์และบริการทางการเงินอย่างอิสระสามสิทธิที่จะได้รับร้องเรียนเพื่อความเป็นธรรมนะคะสำหรับอ่าการร้องเรียนก็จะมีช่องทางนะคะหนึ่งทาง ที เอ็ม บี ช่องทาง ที เอ็ม บี Call Center สาขาธนาคารแล้วก็เว็บไซต์ธนาคารนะคะ
ค่ะ
Call Center ก็เป็น หนึ่งห้าห้าแปด
<clears throat>
นะคะหรือ หนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์ นะคะ
ค่ะ
สี่สิทธิ์ที่จะได้รับการพิจารณาค่าชดเชยหากเกิดความเสียหายค่ะคุณลูกค้าตรงนี้ในส่วนของบัตรเครดิต ที เอ็ม บี นะคะจะมีสี่บัตรสี่บัตรที่ใช้ในแบบที่คุณต้องการนะคะบัตรแรกก็จะเป็นในส่วนของตัวตัว ที เอ็ม บี App Solution Visa นะคะตรงนี้ก็สามารถรูดต่างประเทศฟรีค่าธรรมเนียม สองจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ช็อปออนไลน์คะแนน เอ็กซ์ สอง จ่ายค่าใช้จ่ายทุก สิบ บาทนะคะจะได้รับ หนึ่ง คะแนน Reward Point นะคะ
ค่ะ
สองก็จะเป็นบัตร So Fast นะคะสะสม Point ได้เร็วกว่านะคะใช้จ่ายทุก สิบ บาทรับ หนึ่ง Point รับ หนึ่ง คะแนนนะคะ Reward Plus นะคะตรงนี้จะฟรีค่าธรรมเนียมแรกเข้าและค่าธรรมเนียมรายปี ตลอดชีพนะคะคุณลูกค้า แล้วก็อีกตัวบัตรหนึ่งจะเป็นบัตร So chill นะคะ กดเงินสดแบบชิลๆฟรีค่าธรรมเนียม กดเงินสดที่ไหนก็ฟรีนะคะ ฟรีค่าธรรมเนียม สามเปอร์เซ็นต์ ฟรีค่าธรรมเนียมแรกเข้านะคะ ก็คือในตัวนี้นะคะที่คุณลูกค้าต้องการเนาะ
ค่ะ
แล้วก็อีกบัตรตัวหนึ่งจะเป็นบัตรโซสมาร์ทนะคะ จะเป็นบัตรเครดิตคืนเงินให้คุณลูกค้าได้มากกว่า มากกว่ารับเงินคืน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เข้าบัญชี No Fix นะคะ แล้วก็ฟรีค่าธรรมเนียมตลอดชีพ และค่าธรรมเนียมแรกเข้านะคะ คุณลูกค้า
อ่าค่ะ
อาขออนุญาตแนะนำตัวนี้เพิ่มอีกนะคะ ตัวบัตรเครดิต So chill นะคะ ที่คุณลูกค้าต้องการก็คือต้องการแบบเบิกใช้กดฟรีไม่มีค่าธรรมเนียมในการกดนะคะ
ใช่ค่ะ
คุณลูกค้า อืม ตรงนี้นะคะบัตร ที เอ็ม บี So chill นะคะ ประเภทผลิตภัณฑ์บัตรนะคะ ตรงนี้จะไม่มีค่าธรรมเนียมในการกดเงินสด สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็รับดอกเบี้ย รับดอกเบี้ยอยู่ที่ เก้าจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปีรอบ รอบบัญชีที่ หนึ่งถึงสาม นะคะ นับจากวันที่บัตรได้รับการอนุมัติเฉพาะลูกค้ารายใหม่นะคะ คุณลูกค้า
ค่ะ
สอง รับเงินคืน ห้าเปอร์เซ็นต์ จากดอกเบี้ยที่เรียกเก็บตั้งแต่รอบบิลที่สี่เป็นต้นไปนะคะ เมื่อมีการชำระขั้นต่ำหรือบางส่วนภายในวันที่ธนาคารกำหนดชำระเงินนะคะ คุณลูกค้า สำหรับวงเงิน วงเงินบัตรเครดิตของตัวโซ โซชิลนะคะ คุณลูกค้า วงเงินตั้งแต่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทถึง หนึ่งล้านบาทนะคะ วงเงินอนุมัตินะคะ กรณีลูกค้าใหม่ ลูกค้าที่ไม่เคยมีบัตรของ ที เอ็ม บี หรือเคยมีบัตร ที เอ็ม บี ตั้งแต่ หนึ่ง มกราคม หนึ่ง กันยา สองห้าหกศูนย์ นะคะ รายได้เฉลี่ยต่อเดือนน้อยกว่า สามหมื่น บาท วงเงินสูงสุดไม่เกิน หนึ่งจุดห้า เท่านะคะ ต่อเดือน สำหรับรายได้เฉลี่ยต่อเดือนตั้งแต่ สามหมื่น บาทขึ้นไป วงเงินสูงสุดไม่เกิน สาม เท่าของรายได้เฉลี่ยต่อเดือนนะคะ กรณีลูกค้าเก่านะคะ วงเงินสูงสุดไม่เกิน สาม เท่าของรายได้เฉลี่ยต่อเดือนนะคะ คุณลูกค้า ในส่วนของจุดเด่นของตัวตัวบัตรตัวนี้นะคะ ก็คือไม่มีค่าธรรมเนียมในการเบิกถอนเงินสดล่วงหน้านะคะ
ค่ะ
สำหรับรายละเอียดผลิตภัณฑ์นะคะ ตรงนี้สามารถประกันอุบัติเหตุวงเงิน วงเงินการเดินทางสูงสุดได้อยู่ที่ หก ล้านบาทเลยนะคะ คุณลูกค้า ตัวนี้ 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 ในส่วนของอัตราดอกเบี้ย อัตราดอกเบี้ย สิบหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี กรณีชำระเงินคืนขั้นต่ำ หรือชำระคืนบางส่วนนะคะ หรือไม่ได้ชำระโดยเริ่มคำนวณดอกเบี้ยนับจากวันที่บันทึกรายการ จนถึงวันที่สรุปยอดบัญชี เฉพาะผู้ถือบัตรสมัครเครดิต ที เอ็ม บี So chill รายใหม่นะคะ ตรงนี้จะคิดออกอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ เก้าจุดห้าศูนย์
ค่ะ
เปอร์เซ็นต์ นะคะ ต่อรอบบิลที่หนึ่งถึงที่สามนะคะ หลังจากที่ได้รับอนุมัติ
อ่าค่ะ
สำหรับกรณีเบิกเงินถอนเงินสดล่วงหน้า เริ่มคำนวณดอกเบี้ยนับจากวันที่ทำรายการถอนเงิน จนถึงวันที่ชำระเงินครบตามจำนวนเงินที่เบิกถอนนะคะ กรณีที่ท่านทำรายการเบิกถอนเงินสดล่วงหน้า และชำระเงินคืนภายในวันเดียวกัน ธนาคารจะคิดดอกเบี้ยเป็นเวลาหนึ่งวันนะคะ เบิกแล้วถอนนะคะคุณลูกค้า
อ่าค่ะ
สำหรับหลักการผ่อนชำระนะคะ ระยะเวลาการชำระคืนโดยปลอดดอกเบี้ยสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบ วันนะคะ นับจากวันที่สรุปรายการหากชำระเต็มจำนวนตามวันกำหนดนะคะ
ภายในยี่สิบวันใช่ไหมคะ
ใช่ภายในยี่สิบ วันนะคะ ท่านจะชำท่านจะต้องชำระหนี้เต็มจำนวนตามยอดในใบแจ้ง ยอดค่าใช้จ่ายหรือขั้นต่ำ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของยอดตามใบแจ้งนะคะ คุณลูกค้าตรงนี้นะคะ ตรงนี้ อันนี้คุณลูกค้ามีรายได้อยู่ที่ หมื่นห้าพัน อยู่แล้วเนาะ
หมื่นห้าค่ะ
โอเค แล้วก็คุณสมบัติของคุณลูกค้าก็เข้าตามเกณฑ์อยู่แล้วเนาะ ก็คือเงินเดือน หมื่นห้าพัน เป็นพนัก อ่า เงินเดือนผ่าน
ค่ะ
ที เอ็ม บี อยู่แล้วใช่ไหมคะ
ผ่านทีเอ็มบีค่ะ
เอกสารก็บัตรประชาชน บัตรประชาชนแล้วก็สลิปเงินเดือน statement ค่ะ
ค่ะ
หรือว่าหนัง แล้วก็หนังสือรับรองเงินเดือนก็ได้ค่ะ คุณลูกค้า
อืม
สำหรับตัวค่าบริการ สำหรับตัวค่าบริการที่เกี่ยวกับบัตรเครดิตตัวนี้นะคะของ ที เอ็ม บี ที เอ็ม บี So chill นะคะ ก็คือค่าบริการที่เกี่ยวกับบัตรเครดิตก็คือไม่มีค่าธรรมเนียมแรกเข้ารายปีทั้งบัตรเสริมและบัตรหลักนะคะ แล้วก็ไม่มีค่าธรรมเนียมการออกบัตรใหม่ หากบัตรชำรุดสูญหายอย่างนี้นะคะ ก็คือไม่มีค่าธรรมเนียมการขอรหัสใหม่
ค่ะ
ทดแทนรหัสเดิม การขอใบแจ้งยอดค่าใช้จ่ายเหมือนกันนะคะ จะไม่มีค่าธรรมเนียม ไม่มีค่าธรรมเนียมการเบิกถอนเงินสดล่วงหน้า สามเปอร์เซ็นต์ ยังไม่รวมแวตภาษีมูลค่าเพิ่มของจำนวนเงินที่เบิกถอนนะคะ คุณลูกค้า ค่าธรรมเนียมการติดตามทวงถามนะคะ คุณลูกค้าต่อรอบบัญชีก็คือ หนึ่งร้อย บาท ต่อรอบบัญชีนะคะ ตรงนี้ก็คือ หนึ่งร้อย บาท
ค่ะ
ตัวทวงถาม แล้วก็ค่าธรรมเนียมในการขอสำเนาใบบันทึกสินค้าบริการหรือว่า sales slip นะคะ ก็คือ สองร้อย บาทต่อครั้งนะคะ แล้วก็ค่าบริการการใช้จ่ายการเบิกถอนเงินสดที่เกิดขึ้นเป็นสกุลเงินตราต่างประเทศไม่เกิน สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เรียกเก็บเงิน เรียกเก็บเงินเป็นบาทไทยนะคะ ตามอัตราแลกเปลี่ยนที่ธนาคารถูกเรียกเก็บเป็นวีซ่าณวันที่มีการเรียกเก็บยอดค่าใช้จ่ายกับธนาคารนะคะ
ค่ะ
ก็คือ สองจุดห้า แล้วก็การคิดดอกเบี้ยการเบิกถอนเงินสดล่วงหน้านับตั้งแต่วันที่ทำรายการเบิกถอนจนถึงวันที่ทำที่ธนาคารได้รับชำระเงินครบตามจำนวนที่เงินเบิกถอนนะคะ อันนี้อ่านออกแล้ว อันนี้ข้อควรระวัง อืม อ่าสำหรับในการลูกค้าสามารถชำระพวกค่าธรรมเนียมหรือว่าการชำระค่าบัตรนะคะ ตรงนี้ก็คือหนึ่งก็คือถ้าชำระผ่าน ที เอ็ม บี ก็จะไม่มีค่าธรรมเนียมนะคะ ไม่มีค่าธรรมเนียมในการชำระนะคะ
แบบผ่านแบบว่าอ่าผ่านในแอปหรือว่า
เปิดบัญชีแอปได้เราแต่เราต้องมีบัญชีใช่ค่ะเคาน์เตอร์ได้
เคาน์เตอร์อะไรอย่างเงี้ยก็ได้ อ่าต้องมีบัญชีแล้วก็
สำหรับเคาน์เตอร์เซอร์วิสก็ประมาณยอดยอดชำระไม่เกิน สี่หมื่นเก้าพัน ตรงนี้จะมีค่าธรรมเนียมอยู่ที่ สิบห้า บาทนะคะ ถ้าเป็นเคาน์เตอร์เซอร์วิสพวกเทสโก้โลตัสก็ค่าธรรมเนียม สิบ บาทนะคะ
อ่า
หรือว่าจะทำเป็นแบบเปิดบัญชี ที เอ็ม บี แล้วหัก
ผ่าน
ใช่ค่ะ หรือว่าโอนชำระผ่านแอปได้ค่ะสำหรับตัวช่องทางข้อควรระวัง ข้อควรระวังต่างๆนะคะ ตรงนี้ก็คือลูกค้านะคะต้องดูแลรักษาบัตรเครดิตและรหัสบัตรเป็นอย่างดีและต้องไม่เปิดเผยรหัสของรหัสหรือข้อมูลบัตรเครดิตไปยังบุคคลอื่นนะคะ
อ่า
สำหรับตัวเบิกถอนเงินสดล่วงหน้าได้สูงสุด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของวงเงินที่ได้รับอนุมัติแต่ไม่เกินวงเงินณวันที่ขณะหรือไม่เกิน หกหมื่น บาท
อ่า
และไม่เกิน สาม ครั้งต่อวันนะคะ คุณลูกค้าไม่เกิน หนึ่ง หกหมื่น บาทนะคะ บัตรหลักและบัตรเสริมทุกใบจะใช้วงเงินร่วมกันนะคะ และไม่เกินวงเงินของบัตรหลัก โดยผู้ถือบัตรหลักจะต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ ของบัตรเสริม ตัวนี้สำหรับกรณีที่ท่านต้องการยกเลิกบัตรนะคะ หรือบัตรสูญหายด้วยเหตุใดๆ ท่านจะต้องรีบแจ้งเลยนะคะ คุณลูกค้า
อ่า
อายัดบัตรการใช้ผ่าน ที เอ็ม บี Call Center หนึ่งห้าห้าแปด นะคะ ถ้าอายัดบัตรหรือว่าบัตรหายอย่างนี้นะคะ
อ่า
หนึ่งห้าห้าแปด ได้เลยค่ะ กรณีที่ผู้ถือบัตรแจ้งยกเลิกบัตรหลักนะคะ หรือบัตรหลักถูกยกเลิกด้วยเหตุผลใดๆก็ตามนะคะ กรณีนี้บัตรเสริมจะถูกระงับ
อ๋อค่ะ
เลยนะคะ ในกรณีที่ท่านมียอดค้างค่าใช้จ่ายภายใต้บริการใดๆของบัตรเครดิต รวมกันเป็นระยะสองรอบบัญชีติดต่อกัน
อืม
ธนาคารขอสงวนในการสงวนสิทธิ์ในการยกเลิกบริการใดๆของบัตรเครดิตทั้งหมดนะคะ
ทั้งสองเดือน
ใช่ติดต่อกันสองรอบบัญชี
อ่า ค่ะ
โดยธนาคารจะคำนวณดอกเบี้ยจากยอดเงินต้นค้างชำระทั้งหมดตามอัตราดอกเบี้ยสูงสุดสำหรับแต่ละผลิตภัณฑ์นะคะ ในกรณีที่ท่านมีหนี้ค้างชำระอันเกิดจากการใช้บัตรเครดิต จากบัตรเครดิตของท่านทั้งบัตรหลักบัตรเสริม ท่านยินยอมให้ธนาคารมีอำนาจในการหักเงินผ่านบัญชีที่ท่านมีอยู่กับธนาคาร
ค่ะ
เพื่อทำการชำระหนี้นะคะ
ค่ะ
ตรงนี้ธนาคารขอสงวนสิทธิ์ในการระงับยกเลิกใช้วงเงินหากท่านไม่ชำระยอดหนี้คงค้างณวันที่กำหนดชำระค่ะ สำหรับในการติดตามทวงหนี้ทวงถาม ธนาคารอาจมอบอำนาจให้บุคคลอื่นเรียกเก็บหนี้แทนธนาคารนะคะ โดยจะมีประกาศชื่อผู้ดำเนินการแทนธนาคารไว้ที่สำนักงานใหญ่หรือที่สาขาทีม บี นะคะ ในกรณีที่บัตรเครดิตสูญหายหรือถูกขโมยหรือตกไปอยู่ในมือผู้อื่น ท่านจะต้องแจ้งให้ธนาคารทราบเพื่อทำการระงับบัตรทันทีนะคะ หรือว่าโทร
อืม
หนึ่งห้าห้าแปด นะคะ ในกรณีที่มีเหตุใดๆระหว่างร้านค้ากับท่านเป็นเหตุให้ธนาคารต้องการทำการคืนเงินให้แก่ท่าน ตามรายการที่ส่งมาเรียกเก็บกับทางธนาคารแล้วกรณีนี้ธนาคารจะคืนเงินให้ท่านในจำนวนเงินบาทที่ถูกแปลงค่าสกุลเงินตามอัตราแลกเปลี่ยนของวันและเวลาที่ธนาคารทำการคืนยอดเงินให้นะคะ
อ่า
ตรงนี้เรียบร้อยแล้ว แจ้งค่าธรรมเนียม โอเค ตรงนี้ของคุณลูกค้าก็มีอะไรสอบถามเพิ่มเติมหรือว่าได้เตรียมเอกสารมาด้วยไหมคะ ก็จะมีบัตรประชาชน
อ่า ก็ ค่ะ
จะเซ็น
เซ็นยินยอม
ค่ะ เซ็นไว้เลยไหมคะ เดี๋ยวหนูเช็คอ่าให้เลยค่ะ
ค่ะ
ตรงนี้นะคะ
อ๋อที่ว่าคืนเงินอะไรนะ
คืนเงินตัว ตัวไหนคะคุณลูกค้า
ที่บอกว่าคืนเป็น อย่างอย่างเออเออใช่
อ๋อเป็นสกุลเงินก็คือ กรณีที่เดี๋ยวนะ ตัวคืนเงินนะคะ กรณีที่เหมือนไหนนะ ข้อไหนเนาะเดี๋ยวนะ ธนาคาร ในกรณีที่ร้านค้า ในกรณีที่มีเหตุใดๆระหว่างร้านค้ากับกับลูกค้านะคะ
ค่ะ
เป็นเหตุให้ธนาคารต้องทำการคืนเงินให้แก่ท่านตามรายการที่ส่งมาเรียกเก็บกับทางธนาคารแล้ว กรณีธนาคารจะคืนเงินให้ท่านในจำนวนบาทที่แปลงสกุลเงินตามอัตราแลกเปลี่ยนนะคะ
อ่า
ของวันและเวลาที่ธนาคารคืนเงินให้นะคะคุณลูกค้า
อ่า
ในส่วนนี้ในตัวนี้นะคะของคุณลูกค้าเอกสารครบเนาะบัตรประชาชน
อ่า
เรียบร้อย ตัวนี้นะคะคุณลูกค้าตัวนี้จะเป็น พี ดี พี เอ ก็คือเป็นปลอดภัยมั่นใจในความเป็นส่วนตัวเพื่อผลประโยชน์ของคุณลูกค้านะคะ อันนี้ตามพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง เพื่อรักษาความปลอดภัยและป้องกันการรั่วไหลข้อมูลของลูกค้าอย่างเข้มงวดนะคะ ตรงนี้คุณลูกค้ายินยอมหรือไม่ยินยอมก็ได้ค่ะ
ค่ะเซ็น
ยินยอมปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ค่ะ
โอเค ตรงนี้ค่ะ
ค่ะ
แล้วตัวนี้จะเป็นตัวที่คำขอความยินยอมฉบับนี้ไม่มีผลต่อการพิจารณาใช้ผลิตภัณฑ์และบริการของทีบีนะคะ ก็คือตัวนี้ อ่าลูกค้าสามารถยินยอมหรือไม่ยินยอมก็ได้นะคะ เหมือนให้ที่ทางธนาคารจะได้แนะนำผลิตภัณฑ์ ให้คุณลูกค้าทราบนะคะ
อื ม อ่า
เหมือนเป็นโบรกเกอร์แนะนำส่วน
อืม
ยินยอมหรือไม่ยินยอมก็ได้ค่ะคุณลูกค้า
ค่ะ
ลงนามตรงนี้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะสำหรับแจ้งช่องทางการติดต่อการร้องเรียนนะคะ ลูกค้าสามารถโทร หนึ่งห้าห้าแปด แล้วก็สาขาธนาคาร แล้วก็เว็บไซต์ธนาคารนะคะคุณลูกค้า
ทำไมให้แม่บ้านเป็นมารับตั้งแต่นู่นน่ะเหรอ
อืม แล้วก็ตัวนี้จะเป็น sales sheet นะคะคุณลูกค้าปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวถ้าไงเดี๋ยวหนูโทรแจ้งสอบถามคุณลูกค้านะคะ อันนี้ปึ๊บปึ๊บมีอะไรสงสัยเพิ่มเติมไหมคะคุณลูกค้า
อ่า อ๋อไม่มีค่ะ
อ่าโอเคค่ะอันนี้ให้ค่ะขอบคุณมากค่ะที่เลือกใช้ทางทีมีธนชาติสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ